คือเราแบบทำให้มันเป็นประโยชน์นะครับ ทำไงกับพวกนี้ดีเนี่ย ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่ใน Lumber Tycoon ภาคที่สี่นะครับ อี พี สี่ดิ เออ ภาคอะไรแล้ว วันนี้เราจะไปทำอะไรครับ เราจะไปตัดไม้บนภูเขานะครับ เห็นไหมขาวๆนู้นน่ะ บอกว่าราคาก็ถือว่าได้อยู่ ก็แพงกว่าไม้ธรรมดาพวกเนี้ย เดี๋ยวเราเนี่ยมาอธิบายกันก่อนนะครับ ว่าเงินพวกนี้มาจากไหน เงินพวกนี้คือเงินที่ผมไปขายไม้น้ำแข็งมาในเมื่อคืน ผมเล่นนอกรอบมานะครับ ใช่ผมไปตัดไม้เมื่อคืนมา อ่ะ แล้วรถพ่วงอันนี้มาจากไหน ผมก็ไปซื้อเมื่อคืนเหมือนกัน นะครับ เดี๋ยวนี้เราไปตัดไม้กันเลย มันจะมีอะไรลำบากหรือเปล่า แล้วทุกคนอันนี้คือเครื่องแปรรูปไม้อันใหม่นะ คืออยู่ดีๆมีคนมาให้ผมใช่ไหม เขาแบบเอากล่องมาทิ้งให้ผมเลยอะ แล้วให้ขวานผมมาเว้ย แต่ขวานนั้นอะเป็นขวานสามหัว ซึ่งหายากที่สุดในเกมแล้วไหม ก็ไม่รู้ แต่ผมไม่เอา ผมเลยเอาไปคืนเขาไป อ่ะ ผมแบบเกรงใจไง แต่พอผมไปดูบ้านเขาแล้วพบว่าเขามีขวานแบบเต็มเลยอ่ะ โอ้โหแบบเต็มเลยอ่ะ มันผมกำลังจะถามเขาว่าทำไมเอาขวานมาให้ผม ใช่ไหมเขาออกเซิร์ฟหนีเลย จบเลย เดี๋ยวไปตัดไม้เลยดีกว่า ไม่เสียเวลาพูดมากนะครับ ให้ทุกคนเนี่ยขึ้นตามทางมาเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะเจอจุดที่คุณคิดว่าไม้เยอะที่สุดแล้วนะ ซึ่งผมก็ขึ้นมาสูงสุดแล้วนะครับ แล้วผมเจออะไร ไอ้ไม้พวกนี้เอายังไง นั่นแหละ เอาไม้อันนี้ดีกว่า เนี่ย อือ ตรงนี้ก็เต็มเลยนะ ไม้อันนี้จะมีความแข็งกว่าไม้ธรรมดา ไม้โอ๊กนิดนึงนะครับ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบครั้งร่วงนะครับ แล้วก็ตัดเพื่อแยกร่างให้มัน แยกกิ่งก้านใบ ถ้า ถ้าใบก้านกิ่งมันออกนะครับ นี่ครับ เล็งตรง เล็งตรงนี้นะครับ เนี่ย หัวมุมตรงนี้นะครับ เล็งไปครับ เพื่อที่จะแบบประหยัดเวลา เราตัดครั้งเดียวคือแบบแยกมาให้สองอันเลยเนี่ย เห็นไหม อ่า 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 อื ขึ้นครับ พอเราตัดไม้เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะก็จะไปซื้อรถใหม่นะ รถรถที่แบบใหญ่กว่าคันนี้อ่ะแล้วก็แรงกว่าด้วยอ่ะ แล้วก็เปิดฝาท้ายได้ด้วยนะ แต่ราคาทั้งสองหมื่นอ่ะผมไปดูมา เมื่อคืนดูดูมาเมื่อคืน พ่วงนี้ก็พันแปดนะทุกคน แค่พ่วงรถพ่วงอันเดียวพันแปดโอ้โห โคตรแพงแพงกว่ารถอีกรถรถแค่สี่ร้อยอ่ะ แป๊บเดียวเต็มแล้ว แต่พ่วงอีกอันหนึ่งก็คือพ่วงใหญ่นะ ก็คือพ่วงใหญ่นั่นเองอ่ะ ราคาก็ประมาณหมื่นสามเนี่ยมีแต่ของแพงๆนะ โอ้โห ตังก็มีหมื่นเจ็ดเอง ตอนนี้ก็เต็มมานะครับทุกคนเต็มคันรถเลยนะโอ้โห แป๊บหนึ่งนะครับ ผมเจอของดีครับของใคร drop ไว้ไม่รู้อะ อะไรเอ่ย ของใครเอ่ย อุ้ย ขโมยได้ด้วย อย่าบอกนะว่าไม้ลาวา ไม้ลาวาแบบ อี พี หน้าไม่ต้องหาแล้วนะครับ ไม่เอานะครับเราเดี๋ยวเราไปหา อี พี หน้าดีกว่า เดี๋ยวทุกคนไม่รู้ไงว่าเส้นทางการไปนี่เป็นยังไงนะทุกคน เดี๋ยวเรานี่ไปแปรรูปปุ๊บ แล้วค่อยมาเอาไม้ลาวาต่อนะทุกคน ตั้งสองต้นเนี่ยของฟรี นี่ไงท่อนหนึ่ง ใครเขามาทิ้งไว้อ่ะโอ้โห ดรอปจัด เดี๋ยวขโมยเลย ตอนนี้ผมก็ได้ทำการทิ้งไม้ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือเอาไม้ไปลงที่บ้านนั่นเองนะครับ แล้วก็มาตัดไม้ ขโมยครับเรียกว่าขโมยครับ ไม้อันนี้นะครับ อาจจะเป็นแบบว่าแบบคนที่ตัดไปแล้วแล้วเขาออกเซิร์ฟอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบใครจะเอาไปก็ได้เออ มันก็เป็นปกติของเกมนี้นะครับ ถ้าใครตัดไม้ทิ้งแล้วแล้วไม่เอาเนี่ยหรือว่าออกเซิร์ฟไปแล้วเนี่ยก็คือ ใครก็ได้นะครับ เอาจะหยิบไม้อันนี้ไปก็ได้ ทุกคนสามารถหยิบไม้นี้ไปได้นะ โอ้นั่งผิดที่นะครับ ไม่จะจะเต็มแล้วเนี่ย โคตรแข็งเลยทุกคนไม้อันเนี้ย โอ้โห อย่างแข็ง แล้วดูท่อนใหญ่ด้วย แล้วใส่ยังไงหมดเนี่ย โอ้โห ท่อนเดียวก็เต็มรถแล้ว เอาท่อนเล็กดีกว่า อันนี้อุโมงค์อะไรอ่ะ แค่ท่อนเดียวนะ เต็มรถแล้ว ตั้งฉายาแล้วครับ KYO-DER จอมขโมยนะครับ โอ้โห ขโมยครับ ก็ไม่มีเจ้าของนี่ เออ จะทิ้งไว้ก็เสียดายใช่ไหมล่ะ คือเราแบบทำให้มันเป็นประโยชน์นะครับ ทำไงกับพวกนี้ดีเนี่ย ไปดูลาดราวก่อน ไม่ได้ ถ้างั้นก็ เหลือวิธีเดียวครับ มันจะมีอยู่วิธีหนึ่งนะที่ใส่ไม้ทั้งหมดได้ โอ้ยยกไม่ขึ้น เอาใส่ไปทั้งนี้เลยอ่ะ อิช นี่ ไม่ได้ นี่ ใส่ไปอย่างนี้เลย H E อ่ะ come on ไม่ได้อีก เออ ไปมาช่างมันแล้วกันครับทุกคน เดี๋ยวเรากลับบ้านกันเราเลยกันดีกว่านะ อาจจะหลุดไปไม่เป็นไรครับ เอาแค่นี้ก็พอครับ ขี้เกียจเมาเยอะครับ อยู่ไกลบ้านเราซะด้วย เดี๋ยวเราไปแปรรูปไม้กันต่อเลยนะครับ โอ้ย แค่นี้ก็พอนะ เริ่มจากไม้ลาวาก่อนเลย เข้าเครื่องไป เข้าได้แบบชิวๆเลยทุกคน ถือว่าไม่ติดอะไรนะ โอ้โหแดงแป๊ะเลยไหมล่ะ ไม้ลาวาจริงปะเดี๋ยว อ่ะ เข้าดิเพื่อน ปึ๊บ เข้าไปแล้ว ถ้าเข้าไม่ได้ก็ออกไปทั้งอย่างนี้เลยละกัน โอ้ตอนนี้ฟ้าสว่างเลยทุกคน ทำงานตั้งแต่เช้ามืดอะ ยักยับซิคอนแล้วโห ใส่ไปเด้เออใส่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  ปึ๊บ ล่วง ล่วงเลยครับมันล่วงทำไมเอ่ย โอ้ย โอ้โหไปไม่ได้ทุกคนสูตรเดิม เห็นไหมโอ้โหไม้ตกครับไม้หล่นไม้หล่น โอ้ยโอ้ยจะหล่นทำไมหนู อย่าตกก็พอนะไอ้ไม้ท่อนยาวๆเนี่ย ระดับ professional อย่างผม ขับรถในเกมอะไรก็เก่งอะบอกเลย จากหมื่นเจ็ดสามหนึ่งสองนะ ชนนะไอ้หนุ่ม หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสิบสองบาทแต่เราจะได้เท่าไหร่ตอนแรกไปแล้ว โอ้ยได้มาห้าร้อย ได้มาเท่าไหร่ไม่รู้ อันนี้มาไม่แปรรูปก็ราคาจะถูกหน่อย อ่า ตู้นี้นี่ใช้งานไม่ได้ทุกคน โคตรถูกอะ จะไปแปรรูปไม้นั้นก่อนเลยแล้วกันนะ จากหนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยสิบสามบาทนะครับ เราจะได้เป็นเท่าไหร่เอ่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะ เฮ้ยตู้นี้ใช้ได้ป่ะเนี่ย ใช้ไม่ได้ ไม้ใครอ่ะ ไม้ใครอ่ะ ขโมยเลยแล้วกัน จะได้มาประมาณ สองพัน กว่าบาทนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการไปซื้อ รถใหม่กันเลยนะครับ ในคลิปนี้มีอะไรใหม่หลายอย่างนะครับ ทั้งไม้บนภูเขาไม้ลาวาแล้วก็รถนะครับ คลิปหน้าครับ เดี๋ยวจะพาไปเอาไม้ลาวาของแท้ครับ ของแท้ของแท้นะครับ เดี๋ยวถ้าหาขวานดีๆได้เมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะไปเอาไม้ระดับตำนานเลยนะครับทุกคน ถือว่าไม้ระดับตำนานนี่หายากที่สุดในเกมนะครับ ไม่บอกวิธีนะ ผมผมยังไม่บอกอ่ะ แต่ว่าจะบอกไว้ก่อนว่าหายากนะ เราไปซื้อรถกันเลยนะครับเริ่มจาก ตามเส้นขาวมานะครับมาหาลุงตู้ม่วงนะครับแล้วคุยกับเขาหนึ่งร้อยบาท จ่ายเขาหนึ่งร้อยบาทแลกกับสะพานที่ตกลงมาแล้วคุณข้ามฟากได้ ถ้าคนอยู่นี่เกินสามนาทีนะครับสะพานก็จะยกตัวขึ้นคุณก็ต้องจ่ายเสียงตัง คุณก็ต้องเสียตังค์อีกร้อยหนึ่งนะครับเพื่อยกสะพานลงนะครับ ร้านเปิดไหมนี่ ร้านเปิดนะครับเออทุกคน ร้านถือว่าเปิดนะครับ ไปดูพ่วงใหญ่หน่อย โอ้ราคาหมื่นสามเอาเลยไอ้หนุ่ม อันนี้ห้าพัน มันต่างจากคันเล็กยังไง เออ อันนี้หมื่นเก้าเอาไปเลยครับพันหนึ่ง ลุงลุงแมว ลุงแมวลุงแมวลุงแมว ได้มาแล้วครับทุกคน กล่องเบ้อเริ่มเลย เงินเหลือสามพันเนี่ย ตุ้ม สมจริงจัดจนต้นไม้แล้วรถไม่พัง รถพังก็ต้องซื้อใหม่อ่ะ ถือว่าใหญ่มากนะ ผมไม่ขยับด้วยโอ้โอ้ โอ้ นี่ ใช้ได้ เดี๋ยวเรามาทดสอบระบบรถคันใหม่ดีกว่า ทุกคนเร็วมากดูดิ ดูครับ ไม่เหมือนเราเปล่า เปิดท้ายเลยนะ นี่ แถมกระบะใหญ่ด้วยอย่างตึงอ่ะ โอ้ยรถใครเนี่ย บัสดัสอะไรไม่รู้ ไปก่อนแล้วกัน รถแรงครับรถแรง ทดสอบระบบรถหน่อย ทำให้ผมดีกว่า เอาเป็นว่าคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย